ครับยังยืนยันว่าพบมือที่สามได้แฝงตัวเข้ามาสร้างความวุ่นวายในการชุมนุมเพื่อต้องการก่อวินาศกรรม ชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณภัทรภัทรโตอิน
วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ ถือเป็นวันที่ต้องจับตาสถานการณ์การชุมนุม เพราะทั้งกลุ่มของพรรคประชาธิปัตย์และกลุ่มคนเสื้อแดงหรือนปช ได้ประกาศระดมมวลชนเพื่อชุมนุมใหญ่ ซึ่งแม้ทั้งสองเวทีจะมีจุดเป้าหมายทางการเมืองต่างกัน แต่ก็ทำให้ตำรวจยอมรับว่าอาจมีความสุ่มเสี่ยง ที่จะทำให้มีมือที่สามแฝงตัวเข้ามาสร้างสถานการณ์ความรุนแรง พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่าง ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยอมรับว่าการแถลงข่าวที่ยืนยันว่าให้ประชาชนระมัดระวังตัวในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้เป็นเรื่องจริง เพราะจากการข่าวพบว่าขณะนี้มีผู้ชุมนุมบางกลุ่มได้ขนมวลชนและอาวุธทำให้ตำรวจต้องเพิ่มแผนคุมเข้มการรักษาความปลอดภัย โดยเพิ่มกำลังจุดตรวจค้นจากเดิม สิบเก้า จุดเป็น ยี่สิบสาม จุดนอกจากนี้ยังสั่งให้ตำรวจเข้าประจำยังอาคารสูงหรือพื้นที่สูงคมเพื่อสังเกตการและดำเนินการกับกลุ่มมือที่สามทันที ทั้งนี้ยอมรับว่าหลังจากแกนนำของผู้ชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยปฏิเสธที่จะคืนพื้นที่ถนนราชดำเนินและการตรวจค้นอาวุธจากกาดผู้ชุมนุมทำให้ต้องเพิ่มความเข้มข้นในการตรวจค้นมากขึ้น
ตามที่โฆษกตลโฆษกบชนแถลงข่าวไปแล้ว ถูกไหมฮะว่าจะมีการสร้างสถานการณ์ยกระดับความรุนแรงมีผู้ไม่หวังดีมีมือที่สามเข้ามาอะไรเงี้ยมันก็ตรงอะตามข่าวอะ แล้วก็มีการกระทำแบบนี้เกิดขึ้นการประสานขอคืนพื้นที่เพื่อเพื่อจัดงานห้าธันวาเนี่ยผมว่าไม่จำเป็นต้องประสานนะยืนยันเหมือนเดิมว่าไม่จำเป็นต้องไปประสาน แล้วเราก็ไม่ประสาน นะครับผมเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนน่ะต้องสำนึกอยู่แล้ว
ขณะที่พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ยืนยันว่าได้ติดตามสถานการณ์การชุมนุมอย่างใกล้ชิด และได้ส่งเจ้าหน้าที่เทศกิจร่วมปฏิบัติหน้าที่กับตำรวจในการตั้งด่าน ส่วนการชุมนุมจะมีความรุนแรงเหมือนอย่างที่ตำรวจคาดการไว้หรือไม่ คงไม่สามารถยืนยันได้ แต่เป้าหมายของกรุงเทพมหานคร คือจะเจรจาขอคืนพื้นที่ถนนราชดำเนินจากผู้ชุมนุมในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน เพื่อเตรียมจัดงานมหามงคล ห้า ธันวามหาราช
ผลกระทบทุกสีทุกฝ่ายมีแน่นอน ทางฝ่ายแกนนำเนี่ยของผู้ชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ยได้ประกาศไว้ชัดเจนว่า วันที่ ยี่สิบสี่ จะระดมใหญ่จะทำอะไรยังไงก็แล้วแต่พอหลังจากนั้นเราก็จะดูเหตุการณ์ ว่า เป็นยังไงแล้วเราก็คงจะต้องเข้าไปอธิบายให้ฟังว่า เอ่อเราจะทำตรงนี้ตรงนี้เนี่ยได้ไหมไอ้ถามว่าผมจะยืนยันได้ไหมว่าตอนนี้ได้เลยเนี่ยผมคงยืนยันไม่ได้อะ
การชุมนุมวันอาทิตย์นี้จึงเป็นสถานการณ์วัดใจที่จะชี้ต่อไปว่าหลังจากนี้อนาคตของการเมืองไทยจะออกมาในทิศทางใดโดยมีกำลังของผู้ชุมนุมและแกนนำของแต่ละฝ่ายเป็นตัวแปรสำคัญในเรื่องนี้ ภัทรพัฒน์ โตอิน NBT News Focus